เอาฮะวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotoGP อีกเช่นเคยครับวันนี้มาอยู่ในรถ ของ KTM Tech 3 ฮะในโหมดอาชีพครับโอ้โหออกสตาร์ทเป็นอันดับที่ 9 ครับใน สนาม นี้ฮะ
Just a few minutes to go until the Grand Prix begins.
เป็นทางด้านอเล็กโมบิลิและคัสโลครับออกสตาร์ท
Assen, the Motorbike University, is once again ready to put everyone to the test.
ในแถวหน้าครับโอ้โหสนามนี้น่าจะยากครับ ตั้งแต่ออกสตาร์ทอันดับ 9 ครับจะคว้าแต้มได้กี่แต้มครับวันนี้ ต้องมาคอยลุ้นกันฮะ ลอซี่โดวีครับ ไปครับไฟแดงดับไปแล้ว บียาเลสครับ คัสโลโดวิโมบิลิครับโอ้อยู่อันดับหน้าตอนนี้ KTM นะตอนนี้ก็ตามหลังโอ้ยมีกระแทกอยู่ฮะ ลอซี่ครับ แจ็คมิลเลอร์ฮะตอนนี้ โอ้โหกระแทกกับแจ็คมิลเลอร์อยู่ฮะ โค้ง5ครับ ลอซี่ฮะฟาบิโอ แซงฟาบิโอได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เป็นอเล็กมาเกสฮะอยู่อันดับหน้าโอ้โหอเล็กลินฮะ คู่ขี้ซูสีอยู่กับอเล็กลินครับแซงคัสโลขึ้นมาได้หรือเปล่าฮะอเล็กมาเกสฮะ โดวิมาร์คมาเกตคัสโลครับตอนนี้อเล็กลินตามหลังอยู่ฮะตอนนี้ โอ้โหแรงจริงครับ พยายามไล่แซงคัสโลอยู่ครับสำหรับ KTM เราฮะ หมายเลข92ครับ แซงคัสโลมาร์คมาเกต2หรือเปล่าครับโอ้โหโค้งปราบเสียครับยังแซงมาร์คมาเกตหลุดไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่3ครับตามหลังโดวี่กับอเล็กมาเกตอยู่ฮะ สนามนี้ครับโพเดียมมีผลโอ้โหคัสโลครับแซงคืนครับไปนะฮะ คัสโลอเล็กลินครับแซงคัสโลคืนได้หรือเปล่าฮะอเล็กลินมาร์คมาเกต บียาเลสครับ บียาเลสแซงอเล็กลินขึ้นมาโอ้โห ตอนนี้ล่วงกันเป็นอันดับที่4แล้วครับสำหรับ KTM หมายเลข92ฮะ สนามนี้ต้องชนะมาร์คมาเกตให้ได้นะครับท่านผู้ชมฮะอเล็กมาเกตแรงต่อเนื่องจริงฮะ มาแล้วครับมาร์คมาเกตครับพยายามจะแย่งคืนตำแหน่งขอคืนตำแหน่งนะ จากออกสตาร์ทอันดับที่9ครับมาเป็นอันดับที่4ก็ถือว่าโอเคสนามนี้ครับ แต่การแข่งขันยังไม่จบฮะ โอ้โห มีแต่คันแรงๆเลยครับ โอ้โหโค้งปราบเสียนะครับก่อนเข้าเส้นชัย16พับมา17ครับ เอาครับโอ้โหมาเกตครับขึ้นมาแซงได้หรือเปล่าโอเคเดียมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ มาเกตขึ้นมาแซงคืนครับโอ้โหแซงในโค้งครับมาร์คมาเกตครับเคเดียมแซงคืนนะ มาเกตพับซ้ายเข้ามาครับโอ้โหเคเดียมไม่ยอม หลุดแท็กไปครับ92และ93มาตอนนี้โอ้โห คู่ขี้สูสีครับตอนนี้ครับคู่ปรับกันนะฮะ โอ้โห เสียจังหวะไปเลยครับลุยไปเล่นซ้ายมาโอ้โห โอ้โดนอเล็กลินครับ แซงมาเกตมาแล้วครับมาเกตยอมหรือเปล่าครับโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมนะสนามนี้ มาเกตแรงจริงครับโอ้โหมีแต่คันแรงๆเลยครับ ไม่มีใครยอมใครนะตอนนี้ แซงมาร์คมาเกตคืนครับโอ้โห แซงมาเกตขึ้นโอ้อเล็กลินครับเสียจังหวะไปเลยครับโดนแซง2นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ยามาฮ่ามาทั้ง3คันจะแซงคืนหรือเปล่าครับ แซงโอ้โหใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับแซงในโค้งหนึ่งแล้วโอ้โห มาเกตก็ไม่ยอมอีกเช่นกันนะ แซงมาเกต ตามหลังมาร์คมาเกตนะตอนนี้ โอ้โห ชนเข้า ล้อหลังของมาเกตครับ แซงมาเกสดีครับโอ้โห โหจริงครับคู่นี้ครับ ไม่มีใครยอมใครเลยฮะ ยังตามมาร์คมาเกสอยู่ครับตอนนี้โอ้โหเสียตำแหน่ง ให้กับมาเกสไปเลยครับไล่ไม่ขึ้นไม่ติดเลยฮะตอนนี้ สนามนี้จบอันดับ4นี่มาเกสจะขึ้นไปคะแนนไปนำทันทีเลยนะท่านผู้ชมครับ คะแนนสะสมครับตอนนี้น่าจะนำมาร์คมาเกสอยู่ไม่กี่แต้มนะ ต้องไล่บี้เอานะครับท่านผู้ชมขึ้นแซงมาร์คมาเกสมาเกสเสียบคืนนี้นะครับโอ้โห น่าเสียดายไปเลยครับ เสียบมาเกสขึ้นมาครับมาเกสก็เสียบคืนนี้ สลับกันแซงอย่างนี้ครับสองคันนี้ ตอนนี้ขึ้นมาแซงมาร์คมาเกสได้สำเร็จแล้วครับท่านผู้ชมฮะ สนามนี้ครับโอ้โหถ้าจบอันดับ3ก็จะมีคะแนนแซงมาร์คมาเกสแน่นอนฮะ ต้องแซงโดวิให้ได้ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ4นะ ว่าเล็กมาเกสอยู่อันดับ ที่1อเล็กนำห่างมากแล้วตอนนี้มองไม่เห็นแล้วครับ โอ้โหหลุดโค้งไปครับมาเกสน่าจะตามทันเลยครับ ไม่ทันนะฮะตอนนี้ มาเกสไล่บี้อยู่ครับตอนนี้ โอ้โหมียกครับมียกเข้าโค้งครับ ทางตรงก็ต้อง บัง แซงโดวิขึ้นมาโอ้โหกระแทกกับโดวิครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาแซงโดวิได้แล้วครับโดวิเสียจังหวะแล้วเมื่อกี้ มาเกสแซงโดวิขึ้นมาอีกครับ โอ้โห จังหวะเสียบโดวิเมื่อกี้เสียจังหวะแล้ว แบบนี้เขาเรียกแซงไม่คิดชีวิตครับ ได้จังหวะเสียบอย่างเดียวครับ แซงมาร์คมาเกตมาได้แล้วครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้อยู่อันดับ3ครับโอ้โหออกโค้งมามียกครับ มาเกตก็ไม่ยอมมันเช่นกันครับสนามนี้มาเกตก็ต้องการชนะนะฮะ โอ้โหมาเกตครับ มาเกตแซงคืนครับโอ้โหยังครับ โอ้โหมียกครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมาเกตครับ เกือบแซงทางตรงได้นะครับท่านผู้ชมครับ กระจุยกระจายเลยครับโอ้โหกระแทกกับมาเกตครับ มาเกตแซงคืนจนได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห แต่ก็ไม่ยอมครับแซงมาเกตแซงคืนครับ โอ้โห ได้จังหวะเสียบนะครับโอ้โหเสียบดูดันมากครับสนามนี้ฮะอเล็กลินครับเสียบแซงโดวิมาอีกเช่นกันนะโอ้โหจะแซงเคเดียมครับเคเดียมบังลายไหมครับ สนามนี้มันน่าดูครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหลุดแท็กไปเยอะเลยครับ สมาธิแตกนะครับตอนนี้ครับ มาเกตขึ้นมาแซงได้ครับโอ้โห โอกาสจะไล่มาเกตทันนี่น่าจะยากหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหลุดแท็กไปครับ โอ้โห ยกอย่าง โอ้โหน่าเสียดายครับ เสียดายมาร์คมาเกตยิงครับสนามนี้โอ้ โห
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
จบอันดับที่ 4 ไปเลยครับ
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP
เป็นอเล็กมาเกตคัสโล มาร์คมาเกตครับโอ้โหคว้าชัยชนะสนามนี้ไปครับ
class.
เอาละครับโอ้โหจนได้ครับตอนนี้มาร์คมาเกตมีคะแนนนำเราครับ165แต้มแล้วเรามี164แต้มครับโอ้โหตามหลังมาร์คมาเกตอยู่1แต้มครับโอ้โห เป็นอะไรที่คู่ขี้สูสีกันมากครับท่านผู้ชมว่าส่วนคะแนนของฟาบิโอครับหลัก90นะท่านผู้ชมว่าแตกต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โห คะแนนทีมครับก็เป็นเรปโซฮอนด้าครับ